คำแนะนำ คลิปนี้ควรดูแบบแนวตั้งบนมือถือ โลกอนาคตที่มีเทคโนโลยีมากมาย ถูกพัฒนาขึ้นมาแบบไม่หยุดหย่อน มนุษย์ได้กระจายตัวไปอยู่ตามดวงดาวต่างๆอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาที่ตามมาคือการขาดแคลนพลังงานและทรัพยากร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตขึ้นกับกาแล็กซี่ มนุษย์จึงจัดตั้งหน่วยสำรวจเพื่อออกค้นหาพลังงานตามดวงดาวต่างๆ ซึ่งหน่วยนั้นมีชื่อว่า Galactic Energy Network หรือเรียกสั้นๆว่า เจน โดยผู้เล่นอย่างเราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในหน่วยของ เจน เพื่อออกไปสำรวจดวงดาวต่างๆและค้นหาทรัพยากร เพื่อมาผลิตพลังงานและส่งกลับคืนให้กับประชาชนในกาแล็กซี่ทุกคน อนาคตของกาแล็กซี่นั้นอยู่ในกำมือเรา New Horizon โลกสวยด้วยนิ้วเรา เมื่อเข้ามาในเกม เราจะอยู่บนดาวโล่งๆเลย พร้อมกับพลังงานที่เรียกว่า Galaxy Energy Cube หรือเรียกสั้นๆว่า เจก นั่นแหละ และก็เงินอีกจำนวนนิดหน่อย โดยพลังงานเจกนั้นเป็นพลังงานหลักที่เราจะนำมาสร้างฐานหรือขุดเจาะทรัพยากรต่างๆ นั่นหมายความว่าเมื่อเราสร้างหรือผลิตอะไรก็ตาม เราจะเสียพลังงานนั้นไป รวมถึงการผลิตต่างๆ หรือเรียกว่าอุตสาหกรรมนั้นก็ยังก่อให้เกิดมลพิษต่อชาวกาแล็กซี่ด้วย โดยเริ่มจากการสำรวจหาแหล่งพลังงานด้วยยานอวกาศ แต่การสำรวจมีทั้งสำเร็จและล้มเหลว โดยมีการบอกเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถเจอแหล่งพลังงานได้ ถ้าล้มเหลวเราก็ยังค้นหาแหล่งพลังงานจากจุดเดิมได้ แต่ถ้าสำเร็จเราก็สามารถสร้างแท่นขุดเจาะและนำพลังงานเหล่านั้นมาแปรรูปเพื่อส่งออกให้กับชาวกาแล็กซี่ โดยการแปรรูปเราต้องสร้างฐานแปรรูปขึ้นมาก่อน เช่น โรงกลั่นน้ำมัน เราสามารถนำน้ำมันดิบมาแปรรูปให้เป็นน้ำมันยานอวกาศได้ แต่การขุดเจาะและการแปรรูปนั้นก่อให้เกิดมลพิษอย่างมาก และทำให้เสียพลังงานเจกด้วย ดังนั้นเมื่อเรานำน้ำมันดิบมาแปรรูปเสร็จแล้ว เราจะได้ถ่านโค้กเป็นผลพลอยได้ ซึ่งทำให้เราสามารถนำถ่านโค้กไปแปรรูปในโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพื่อแปลงเป็นพลังงานเจกกลับคืนมาอีกทีหนึ่ง แต่ก็ยังมีปัญหาที่ตามมาอีกครับ ยิ่งเราขุดเจาะหรือผลิตมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เกิดมลพิษที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และส่งผลต่อความพึงพอใจของชาวกาแล็กซี่ให้ลดลงด้วย ดังนั้นเราต้องรักษาธรรมชาติโดยการปลูกต้นไม้มาทดแทนครับ อยู่ดีกินดีนะ อยู่เป็นก้างขวางคอมลพิษให้หน่อยนะ แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้น การขุดเจาะและการผลิตแหล่งพลังงาน จะทำให้เราอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆ และการเพิ่มเลเวลจะส่งผลให้ผู้เล่นสามารถปลดล็อก skill และความสามารถต่างๆได้ โดย skill นั้นจะแบ่งออกเป็น สาม สาย สายสำรวจ สายสื่อสาร สายแปรรูป โดยสายสำรวจนั้นจะช่วยให้เราสำรวจแหล่งพลังงานใหม่ได้ สายสื่อสารช่วยให้เราขายของได้มากขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับประชากรได้ดีขึ้น และสายแปรรูปจะทำให้เราสามารถผลิตสินค้าใหม่ๆได้ โดย skill เหล่านี้จะปลดล็อกได้ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลและเงินที่เรามีครับ ระบบภายในเกมยังมี quest ให้ทำด้วย quest ประจำวัน quest หลัก แล้วก็ความสำเร็จ เมื่อเราทำตามเงื่อนไขของ quest ได้ เราก็จะได้รับของรางวัล แถมตอนนี้ยังมีภารกิจที่ผู้เล่นทุกคนต้องช่วยกันเล่นด้วยนะครับ โดยการผลิตเจกและนำไปขาย เมื่อพลังงานเจกเต็มหลอดเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะได้รับของรางวัลที่คุ้มค่ามากๆครับ และยังมีแคมเปญให้เราทำเพื่อรับของรางวัลอีกเพียบเลยฮะ เกมนี้เนี่ยให้ทั้งความรู้และความสนุกไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ ใครที่หาเกมเพลินๆเล่นก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะยังนำความรู้จากเกมเนี่ยไปสอนคนอื่นได้ด้วยนะ เพราะว่าเกมนี้เป็นความรู้จริงๆนะครับ เมื่อเล่นไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถดูผลสรุปได้ครับว่าเราทำอะไรไปมั่งแล้ว โดยการไปที่รูปเฟืองมุมขวาบนครับ แล้วเลือกบันทึกภารกิจเราก็จะเห็นบทสรุปที่เราเล่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะว่าเราทำอะไรไปบ้าง เช่นการขุดทรัพยากรไปเท่าไหร่ เรานำทรัพยากรไปแปรรูปเป็นพลังงานกี่กี่อย่างแล้ว กี่ครั้งแล้ว อะไรแบบนี้ครับ อย่างของผมนี่นะครับก็สำรวจแหล่งทรัพยากรไป หกสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ครอบครองดวงดาวได้หนึ่งดวง แล้วก็ยังมีสร้างสิ่งก่อสร้างได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วย ขายทรัพยากรได้ สองแสน กว่าโกนะครับ แล้วก็ลดมลพิษไป ห้าสิบหก หน่วยต่อหนึ่งนาที และสุดท้ายก็คือแปรรูปทรัพยากรได้ หนึ่งพันห้าสิบห้า ครั้งนะครับ อู้เยอะอยู่นะ ผมว่าเยอะ เพราะผมก็เล่นมาหลายวันมากอะมีใครเล่นได้ขนาดไหนบ้างอะลองคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปหน่อยนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยนะครับว่ามันได้ความรู้ยังไงและมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบรวบรัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาลองไล่ลำดับกันดูว่าการผลิตพลังงานนั้นมันเป็นยังไงครับ อันดับแรกสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันดิบ แล้วนำน้ำมันดิบไปแปรรูปในโรงกลั่นน้ำมัน การผลิตน้ำมันยานอวกาศจึงมีผลพลอยได้เป็นถ่านโค้กและถ่านโค้กก็สามารถนำไปผลิตพลังงานเจกได้ด้วย ขั้นต่อไปคือการสำรวจหาพลังงานก๊าซธรรมชาติ นำก๊าซธรรมชาติไปเข้าโรงแยกก๊าซ ผลิตก๊าซพลังงานหรือผลิตปิโตรเคมี นำก๊าซมาบรรจุภัณฑ์เป็นก๊าซหุงต้มหรือก๊าซกระป๋อง โดยก๊าซกระป๋องสร้างมลพิษน้อยกว่า และก๊าซธรรมชาติยังนำไปแปรรูปเป็นพลังงานเจกได้ และสร้างมลพิษน้อยกว่าพลังงานที่ได้จากถ่านโค้ก ย้อนกลับมาที่โรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่ต้องใช้ถ่านโค้กและถ่านหินในการผลิตพลังงานเจก จะเห็นได้ว่ามันสร้างมลพิษสูงมาก และการผลิตพลังงานจากถ่านโค้กยังมีผลพลอยได้เป็นขี้เถ้า เราสามารถนำขี้เถ้ามาแปรรูปเป็นซีเมนต์ได้ เห็นไหมครับว่าการผลิตแต่ละอย่างนั้นมีที่มาที่ไปหมดเลยครับ และทรัพยากรที่เราได้มานั้นก็สามารถนำไปใช้ได้แบบไม่สูญเปล่าด้วยนะฮะ ผลิตออกมากลายเป็นขยะก็สามารถนำไปทำอย่างอื่นแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับมันได้นะครับ แต่ว่าระวังด้วยนะครับ การผลิตอะไรแต่ละอย่างนั้นให้ดูที่มลพิษด้วย ถ้าเกิดว่ามลพิษสูงเกินไปก็จะเกิดวิกฤตขึ้นนะฮะ อาจจะเจอการประท้วงแบบของผมนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ วิกฤตที่เกิดเนี่ยหรือการประท้วงต่างๆ สามารถแก้ไขได้ครับ ตัวอย่างนะฮะ ชาวกาแล็กซี่ไม่พอใจที่มลพิษสูงเกินไปนะครับเขาก็เลยกดราคาสินค้านะฮะ ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้ ขายอะไรก็ไม่ได้ราคา ก๊าซกระป๋องนะครับ สิบสี่ บาท จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท หรือว่าก๊าซหุงต้มได้ สามร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองฮะ ถูกยิ่งกว่าถูกซะอีกนะครับ ทีนี้จะแก้ปัญหาไงก็รอให้มลพิษลดต่ำลงกว่านี้จนเป็นสีเขียวฮะ ของก็จะกลับไปเป็นราคาเดิม ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากลองไปเล่นก็ไปโหลดได้นะครับตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้วก่อนจบผมจะพาไปดูนิดนึงนี่นี่นี่เป็น leaderboard นะครับ บ่งบอกว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ใครนั้นหาทรัพยากรได้เยอะอะไรแบบเนี้ย ไปดูซิว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ นี่ leaderboard โอ้ มีคนเดินไปเดินมาเต็มไปหมดเลยครับน่าจะเป็นแบบคนที่ได้อันดับต้นๆนะฮะ เอแต่ละอันนี่สัญลักษณ์หมายถึงอะไรนะไหนดูลองดูที่เป็นรูปถ้วยนะฮะ เอาเป็นคะแนนเฮ้ยผมได้ที่เจ็ดสิบห้าเลยฮะกระดานกาแล็กซี่มี popular ด้วย popular น่าจะหมายถึงคนที่แบบมีคนไปกดหัวใจให้มากที่สุดนะฮะก็คือคนที่ชื่อนาซาเดินไปเยี่ยมดวงดาวของนาซาดูสิทำไมถึง popular อยากรู้จังโว้ โอ้ยชอบไอตัวที่อยู่ข้างบนนั้นนะฮะน่ารักมาก โอ้ไหนดูดาวของเขาสิ โอ้ ตอนนี้เขาแบบมีหุ่นยนต์อะไรด้วยก็ไม่รู้ฮะดาวเขาสวยดีจังเลยสีแดงๆเนี่ยกดให้ไปทีหนึ่ง popular กดไลค์นาซาพรุ่งนี้ก็มาเยี่ยมใหม่นะ <laughs> โอเค ไหนมีอะไรอีกของเหลวอู้คือผมเป็นอันดับที่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อย ชิ้นนะฮะเฮ้ยเล่นไปได้ยังไงแล้วก็ ของแข็งน่าจะเป็นพวกถ่านอะไรพวกนี้นะฮะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอันอยู่อันดับที่ห้าสิบแปดแล้วก็มีก๊าซด้วยนะครับโอ้ อย่างนี้นี่เองแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นอันดับต้นๆเนี่ยเราก็จะมาเดินเล่นอยู่บนโลกโอ้ยเท่จังมีแบบว่าเดินเล่นด้วยมีคนชื่อนภาพรด้วยนภาพรทำไรน่ะ
เดินเล่นน่ะ
โอ้ชื่อเรานี่เฟี้ยวเนาะนี่แหละฮะก็เป็นสีสันของเกมนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้ความรู้เน้นๆเลยนะแล้วก็เพลิดเพลินได้ด้วยนะฮะก็ถ้าใครที่อยากเล่นนะครับสามารถไปหาดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับยังไงก็ลองติดตามลิงก์ด้านล่างหน้าจอนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย